ขอให้ปลอดภัย พ่อกวางช้องมาศ ตกต้นไม้ขอรับเงินบริจาคด่วน สร้างความตกใจให้กับเพื่อนๆ และก็แฟนๆ และก็คนใกล้ชิด เมื่อกวางช้องมาศได้ออกมาโพสต์แจ้งข่าวร้ายว่า คุณพ่อประสบอุบัติเหตุตกต้นไม้อาการน่าเป็นห่วง และต้องการรับบริจาคเลือดด่วน เพื่อช่วยในการรักษา โดยกวางนั้นได้เปิดเผยว่า ตอนนี้พ่อกวางตกต้นไม้อยู่โรงพยาบาล ขาดเลือดด่วนมาก ขอน้ำใจเพื่อนๆคนแพร่บริจาคเลือดให้พ่อกวางทีนะคะ แจ้งชื่อนายสิทธิโชค บางชวง เป็นเลือดกรุ๊ปอะไรก็ได้เดี๋ยวทางโรงพยาบาลจะไปแลกเลือดค่ะ ทางทีมงานเราก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับครอบครัวของคุณกวางด้วยนะคะ ขอให้คุณพ่อปลอดภัยค่ะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ